ว่าตรงนี้มัน12:45นะมาจาก เราก็ไม่ต้องไปนั่งรอรถนะตรงนู้นอันนี้ก็อาจจะช้าหน่อยมันเป็นรถเล็ก
ก็เรา
ก็ไปเรื่อยๆ
ขึ้นรถข้ามจังหวัดมากินข้าวเนาะ
อร่อยไหมปอน
เหมือนแบบว่าเราตามหา เอ้ย เราทิ้งความฝันแต่ความฝันมาตามหาเราแทนอะไรอย่างเงี้ย อุตส่าห์มานั่งกินข้าวไม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ไปแล้วจู่ๆรถก็มาหาถึงที่
รถมาหา ได้ มาหาถึงหน้าร้านเลย
แล้ว แล้ววันหนึ่งเขาก็วิ่งไม่กี่เที่ยวด้วยนะ
อืม
แล้วก็มาอยู่หน้าร้านแล้วเราไม่ต้องไปหา
แล้วเราขึ้นคุณเจ้าแรกด้วยนะเนี่ยดูดิ
เออ
เลือกที่นั่งอะไรสบายใจ
นี่ดูที่นั่งนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบพับได้คือวางเขาวางของก็วางได้นะ
เออ
ก็ทำดีอ่ะ
รถคันนี้สะอาดมาก
นี่
เออสะอาด
เราเหมือนนั่งรถมากินข้าวต่างจังหวัดแล้วก็ไปอีกจังหวัดหนึ่งนะ
อ่า
เหมือนเป็นนักเดินทางตัวยง
เออ
เราอยู่ที่
ก็ลงไหลโชว์ประมาณไม่ถึงชั่วโมง
ไหลโชว์ ไม่ถึงชั่วโมงกินข้าวเสร็จแล้วขึ้นรถต่อ
อืม
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ถึงประมาณเที่ยงอ่ะ
นี่ดูไหลโชว์เขาก็สวยเนาะ
เออ
คือเวียดนามเนี่ยเรามาสังเกตดูว่าเวียดนามแต่ละเมืองเนี่ยก็ใหญ่อยู่เกือบทุกเมืองเลยนะขนาดเมือง
เออ
อืม
ขนาดแบบอำเภอเขาอะอะไรเงี้ยเขาก็ใหญ่อะ ใช่ไหม ดูดิ
เออมันใหญ่ดีเนาะ
ก็ใหญ่แบบทุกอำเภอนะ
ดูตึกดิ มันไม่ใช่ว่า
เนี่ยของเวียดแบงก์ดูดิ
มันไม่ใช่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะแต่มันตึก
ผมว่าเวียดนามอะต่อไปในเศรษฐกิจเขาดีจริงๆนะครับเพราะว่าคนเขาเยอะไงเขาได้เปรียบตรงคนเยอะไง
ใหญ่เยอะมาก
หน้ารถมันจะมี Wi-Fi เนาะ
เนี่ย นี่วินเฟียสวินฟาสวินฟาส
วินฟาส
วินฟาสนี่
รถ
เป็นรถ จูงของเวียดนาม
วงเวียน
นี่น้ำพุเขาไม่เปิดอีกแล้ว
น้ำพุเขาไม่เปิดเหรอ
น้ำพุที่ไหนอะล่ะ
อะไรอ
อ๋อไม่ใช่น้ำพุบอก
ไม่ใช่วงเวียนเฉย
วงเวียน
เขามีธนาคารเดียน
บูเดียน
บูเดียน เวียดนาม
ๆใช่เหรอ
นี่มีแต่ธนาคารแล้วก็มีเวียดเทล
นู่นทางนู้นจะเป็นเหมือนทะเลสาบ น้ำ
เออใช่เป็นทะเล
อ้าวทะเลสาบอีกแล้วนั่นไง เราเจอ
นี่
อืม
ทะเลสาบกลางวันแล้วนะ
นี่
อืม
รถคันนี้โดยส่วนมากเขาจะเน้นรับส่งของนะ หลายๆที่เดี๋ยวนี้รถทัวร์ก็เป็นแบบนี้แล้วนะรถเมล์รถทัวร์รถบัสเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบ
อืม
รับส่งอ่ะเนี่ยใครมาเวียดนามให้ใช้เวียดเทลนะ เวียดเทลนี่ดีที่สุดเลยดีกว่าเอา
อ่า ของผมตั้งแต่มาผมยังไม่ได้เปลี่ยน
แรงด้วย
แรงใช่
อยู่อ่ะ
อันนี้ก็ไปไหนกัน
หืม
ไปไหลโชซาปาวินฟุก โอ้หลายเมือง แสดงว่า ใครจะมาไหลโซไหลโชเขาแต่ว่าภูเขาก็น่าจะไม่โหดเท่า
ก็จุดที่เราจะไปเนาะก็เนี่ยประมาณ200 กิโลนะ
ใช่200 กิโล
ถึง ก็น่าจะมืดๆค่ำๆก็เป็นได้
ก็ มีเนาะเมืองภูเขาก็จะอย่างนี้แหละ
มันเจริญกว่าที่เราคิด
รถยนต์เขาก็จะน้อยๆหน่อยเพราะว่ามัน เดินทางลำบาก แท็กซี่เยอะมากที่นี่
ผมว่า มันน่าจะมีถ้ำนะแต่ว่าเขาไม่เปิดเป็นท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เพราะมันอยู่เขาอ่ะเขาเยอะ
เออคือเขาก็คงไม่อยากจะเที่ยวนะ ถ้าเมืองภูเขาอยู่แล้ว
อืม
ก็มีเฟอร์บอกปะ อาหารที่นี่เป็นไงรสชาติ
โอ้
อร่อยอร่อย
อร่อยนะรสชาติร้านอาหารที่นี่
ที่ผมกินวันเนี้ยเหมือนต้มข้าวปุ้นบ้านผมอ่ะ
อร่อยถูกปากเลย
เออแล้วลืมบอกว่าไลโชเนี่ยเป็นเมืองที่ปลูกดอกไม้เยอะมากดูดินี่เห็นไหมข้างหลังเนี่ยเห็นปะ
อร่อย อืม กุหลาบนะส่วนมากผมเห็นอ่ะ
เออมีทั้งกุหลาบทั้งอะไรเนี่ยเขาเนี่ยก็เลยแบบปลูก
เออเนี่ย ต้นกุหลาบเยอะมากเลย
ดอกไม้นะไปน่าจะไปเดียนเบียน
ตั้งแต่ขึ้นรถมาก็เห็นเขาปลูกเป็นสวนสวนใหญ่อ่ะกุหลาบ
ปลูกเยอะเยอะ
มันเมืองหนาวมันปลูกดอกไม้ได้ไง
เออใช่
ถ้าแบบบ้านเราปลูกอะไรก็ตายอ่ะอากาศร้อน
นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นโรงแรม เขา
โรงแรมก็เยอะเนาะขนาดไม่ค่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
เออ อ่ะก็เราก็เลยไม่ได้แวะไหลโชว์ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ไปกินข้าวไหลโชว์แล้วกัน
อืม
อ่า
แล้วก็ไป
ก็ฝันที่แรกก็
อย่างน้อยก็ยังได้เหยียบ
คิดว่าจะมา
ผ่าน
เออ มาผ่าน มาหาน้องตุ๊ตู้
นะครับตอนแรกเราจะมาหาน้องตุ๊ตู้เลยหาข้อมูลไม่เจอ
อ่า อ่าน้องตุ๊
พอดีเฟซเฟิร์สเราก็ไม่ได้ติดต่อน้องเขา
ติดต่อน้องตุ๊ตู้ไม่ได้
เออก็ไม่เป็นไรหรอก
คือน้องตุ๊ตู้เป็นคนพูดไทยได้แบบ
เก่ง
ชัด ฟังออกทุกคำพูดได้ทุกคำอะไรแบบนี้นะ
ใช่
ก็อยู่ไรโชว์เนี่ยแหละแต่ไม่รู้อยู่แถวไหน
ถ้า
ติดต่อน้องไม่ได้นะ
เอาอย่างที่บอกเนาะคนไหนที่มา เมืองไหลโชเนี่ยเขาจะมีแบบสองเมืองอะเหมือนเมืองราชการอยู่
ไรโชว์ อืม
ห่างจากนี้ไปประมาณสัก10 กิโลอ่ะ
อือฮึ
ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองแล้วก็จะเติมน้ำมันเนี่ย
จะเป็นสองเมืองมันจะมีสองเมืองเนาะ
อืม
ไรโชว์นะ มันมีคาราโอเกะด้วยนะผม
ก็ฝากของ อีกไหมเออไป
เออไปไป
ไปไป
ไป
<laughs>
โอเค
ตอนนี้ซ้อมเป็นเด็กเด็กรถ
มาอีกทีหนึงอีกทีหนึง
หืม
อีกทีหนึง
เอาขึ้นไปอีกได้เปล่าได้
ไป
ไม่ได้
ไป
นี่มารับจ็อบกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับจอบกัน
โอเค
โอเค โอเค
นั่งลง
ไปไป
ไปไป
ไป
อ๋อ
โอ
เป็นไง
้ ตื่นเต้น
เรามีที่นอนแล้วนอนนู่น
ที่นอนพิง
ตื่นเต้นมากเลย ใจช่วยรถ
นอนอีกไปนะ นอนไปเลย
นอนอิงไปเนาะ
นอนอิงไป
นั่นอิงไปเนาะ
เห็นไหมเขาพูดลาวได้แล้ว
อ๋อ อืม
นี่คิดถึงบ้านเราตามบ้านนอก
ระหว่างทางเราก็มาเจอหมู่บ้านอยู่ในเขา
อืมสวยเนาะ
กลางหุบเขา
เราเจอแดดแล้วตอนนี้
อยู่บ้านกลางหุบเขา
เราเห็นแดดแล้ว
มีขายของริมทางนะ
มีวัวมีโอ้โหไอ้ข้าวดีจังเลยได้เมื่อกี้เนี่ย
นี่
ไม่รู้เขาขายอะไร
ขายของ
นั่นแหละขายอะไร
ขายคาเดเมีย
ภาษาลาวเอิ้นขายเครื่อง
ขายภาษาลาวเอิ้นว่าขายเครื่อง
ถ้าร้านขายของเรียกร้านขายของ
ฮาน
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็
ร้านอะไรปะจอดบ่
ร้าน เออร้านเนี่ย
นะฮะ
ร้านอะไร
ซ่อมรถจักร
ซ่อมรถจักร
เออ
ซ่อมรถจักร
แต่ถ้าเป็นภาษาเวียดนามเรียกเซลัว
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านม้งนะคะ ทุกคนดูบ้านเรือนเขาก็ทำมาจากไม้ เป็นการตกแต่งแล้วแต่ว่าบ้านไหนจะชอบแบบ ทำให้มันเป็นสีเป็นสันหรือว่าเอามาทำให้มันเป็นแผ่นแล้วก็ตีๆเปอะๆแปะๆเข้าไป มีหลังคาด้วย โอ้รถคันนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงบีบแตรเท่าไหร่สบายหูจัง
ถ้า
นี่
คนแก่ขับอาจจะบีบแตรตลอด
อ๋อ คือไม่รู้จะไปบีบใส่อะไรเนาะมันลงเขา นี่อันนี้จะเป็นโอ้เริ่มมีบ้านปูนขึ้นมาแล้วแถวนี้
สองหลัง
สองหลังสามหลัง
บ้านปูนก็จะเป็นคนเวียดไง
อ๋อ
บ้านไม้ก็จะเป็น คนมง
บ้านไม้จะเป็นมง
บ้านไม้เป็นคนมง
บ้านไม้ด้วยบ้านปูนด้วยเอ้ยบ้านหิน
ดินหรือเปล่าเอาดินทำหรือเปล่า แบบสมัยก่อน เนี่ย น่าจะเป็นดิน
ไปตั้งนานลืมรถเนี่ย
แจ๊ค
ลืมไป
มันมีธงชาติเมื่อกี้
อันนี้เป็นป่านะครับผม
น่าจะถึงตรงโน้นแล้วนะเห็นไหม
ไอ้ถือได้เนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้มันมีธงชาติเป็นเหมือนวงเวียนอะแต่ว่าเขาไม่ได้ขับอ้อมไป เราก็เลยไม่ได้คลิปเด็ดตรงนั้นมา
ไอ้โค้งออนทัวร์อยู่หลวงพระบาง
ว้าวภูเข
ใครนะ
ไอ้โค้ง
า เนี่ยว่าจะมาดูอิฐอิฐก็อยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นดูไม่ได้เลย อ่ะไม่เป็นไรดูต่อไป
สวยมาก น้ำจะแห้ง
ข้ามสะพานแล้ว เมืองไรใช่ไหม
ดูบ้านฝั่งโน้นเนี่ยเป็นบ้านแบบ
นี่เรียกเมืองไรนะข้ามสะพานมาแล้ว
ทรงไทยเลยนะ พ่อ
เนี่ย โอ้เป็นเมืองมีภูเขาเขามีหมอกด้วยข้างบน
มานี่หนึ่งน้ำ
สร้างสะพานเนาะแล้วก็ปลูกต้นไม้ ริม อะไรนะเรียก ริมแม่น้ำเนาะ เพราะว่าช่วงน้ำลดเขาก็จะทำนาเนาะข้างล่าง รถออกแล้วนะ เราติดตามไปเรื่อยๆนะครับ